สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับเนาะผมนะครับ By ท๊อป ท๊อป Sound System นะครับเนาะก็จะพาพี่น้องนะครับเข้ามาเบิ่งงานก่อสร้างอีกนะครับได้ยินข่าวแม่บอกว่าสร้างบ่เทพื้นเต็มทุกห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าเพราะอิหยังครับสร้างถึงบ่เทครับ ผมได้ยินก็ตกใจอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเว้นไว้เฮ็ดหยังวะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลย ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือตัวต้นเหตุครับที่เฮ็ดให้ทุกคนได้สงสัยครับ เพราะว่าคานอื่นนะครับเพิ่นเทมาทั้งเบิดนะครับ เทมานี่ เทมาเบิดนะครับนี่ เทมาเต็มมาเบิดนะครับ เที่ยวนี้นะครับเพิ่นบ่เทนะครับ เพิ่นเอาแนวเบรกปูนไว้นะครับ เอาแนวเบรกปูนเอาไว้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพิ่นบ่ยอมเทเบิดนะครับ แม่บอกว่า เพิ่นสิบ่เทให้เราบ่หรือจั่งใดนะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจในตรงตรงนี้นะครับ ผม ตรงนี้นะครับเนาะตามตามในอ่าตามในแปลนบ้านนะครับ คือช่วงช่วงหลังบ้าน อันนี้จะเป็นช่วงหลังบ้านนะพี่น้องเด้อ ทางหุ่นนะครับ จะเป็นช่วงหน้าบ้านนะครับ ส่วนที่ By ท๊อปยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงหลังบ้าน แล้วมุมมุมนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วการที่เฮ็ดห้องน้ำนะครับ อ่า ตามตามใจผมนะครับเนาะผู้ที่ผมบ่บ่บ่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างมาเลยนะครับ ผมก็คิดว่าอ่าสมมุติเราเทคานครบทุกห้องแล้วนะครับเนาะเราเอาแผ่นมาวางปึ๊บเรียบร้อย แล้วเราก็สามารถกั้นเฮ็ดห้องน้ำได้เลยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่าในแบบกับที่ช่างเฮ็ดมันบ่ได้เป็นคือจั่งที่เราคิดนะครับ คือเพิ่นนะครับก็จะมาผูกเหล็กนะครับ นี่ที่เพิ่นจ่งไว้นะครับ เพิ่นจะมาผูกเหล็ก เพื่อที่จะเฮ็ดอ่าหม้องใดที่เป็นการเป็นการก่อพี่น้อง เป็นการก่อปูนขึ้นนะเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะใช้เหล็กเฮ็ดคานไว้รับรับน้ำหนักของปูนณจุดจุดนั้นทั้งเบิดนะครับ ตรงนี้นะครับ คือคือล็อกของห้องน้ำนะครับ เพิ่นก็กั้นเอาไว้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับ เพิ่นก็สิกั้นกั้นเขตแนวเขตเอาไว้ครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำที่สองนะครับอ่าห้องน้ำห้องนี้จะจะบ่พื้นที่จะจะบ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะจะบ่คือห้องน้ำอ่าห้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือพื้นที่ห้องน้ำครับนี่ครับ นี่คือพื้นที่ห้องน้ำนะครับ เพิ่นก็จะมัดเหล็กมัดมัดนี่นะครับ มัดเหล็กเพื่อที่จะเทคานเทคานเพื่อที่จะก่อก่อห้องน้ำอยู่ตรงตรงนี้นะครับคือห้องน้ำที่สองนะครับ เพื่อที่จะรับรับน้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อรับน้ำหนักนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นห้องนอนที่สองครับ บริเวณนี้ครับ ห้องนอนที่สอง ตรงนี้ยื่นออกมายื่นออกมาเฮ็ดหยังนะครับเนาะ ตัวนี้ยื่นออกมานี่คือห้องน้ำที่หนึ่งนะครับ ห้องน้ำที่หนึ่งจะ จะมีห้องอาบน้ำห้องห้องห้องอาบน้ำห้องน้ำห้องส้วมแยกนะครับ ตรงตรงเหล็กคานตรงนี้นะพี่น้องนี่นี่เหล็กคานตรงนี้ไปถึงเหล็กคานที่เพิ่นกำลังขึ้นใหม่นะครับ คือจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำทั้งเบิดนะครับ บ่อบ่อนั่นก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บ่อสิ่งปฏิกูลจะอยู่ณจุดจุดนี้นะครับเนาะ ใส่พื้นที่หลายอยู่เดะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ พื้นที่ห้องน้ำผมว่าสิ่งที่ต่อมาด้านหลังกับกับเว้นหม้องประตูตรงตรงที่ปลายมือผมชี้นะครับจะเป็นประตูเข้าเข้าห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทางนั้นจะเป็นประตูเข้าห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่นะครับ นี่คือพื้นที่บ้านทั้งเบิดนะครับ มื้ออื่นเพิ่นก็น่าจะเทคานณจุดจุดนี้ครับปึ๊บแล้วก็เทคานตรงที่ห้องน้ำมันล้นออกมาครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวพอตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เอ่อเบิ่งจากการเทเทคานนะครับ เขาแบบเทคานนะครับ เวลาเทเพิ่นก็เพิ่นก็ใช้ใช้แนวถังเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าหยังบ้านผมเอิ้นใช้ใช้แนวถังอะ ถังลงนะครับ มันก็เลยบ่เกิดอาการแมงกะด้อนะครับ กับอีกอย่างหนึ่ง พอนั่งเบิ่ง <laughs> พอนั่งเบิ่งเป็นตาช่างเคร่งเครียดอีหลีครับ พอนั่งเบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็อีกตรงที่ต่อเติมที่ต่อเติมอ่าเพิ่มจากพื้นแปลนบ้านเนาะพี่น้องเนาะตรงตรงมุมนี้นะครับ ที่บ่ทันได้มีการก่อสร้างนะครับทางเราก็ได้จ้างช่างเพิ่มนะครับ โดยการจะเฮ็ดเทิบออกมานะครับ ให้มันสุดเลยนะครับ จะเป็นหม้องตากผ้าตากหยังอยู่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 ณจุดจุดนี้นะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้บ่น้อยพี่น้องแต่ว่าเนื่องด้วยตรงหลังสีชมพูที่เราเห็นนะครับเนาะมันเป็นหม้องที่เรามาทำการทำมาค้าขายนะครับ ก็คือเอาไว้จุดจุดเก่านะครับ จุดจุดนี้ก็คันแม่นรถเข้าก็เข้าพอกระเทินน่ะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นบ่นะครับ นี่ครับรถเข้าก็เข้าพอกระเทินก็พื้นที่ทางทางนี้ก็น่าจะเฮ็ดเป็นหม้องนั่งเล่นซะมากกว่านะครับเนาะโอเค เดี๋ยวความคืบหน้าต่อไปนะครับเนาะ